ค่ะตอนนี้เราอยู่กันในช่อง
Happy BomBam ค่ะ วันนี้พวกเรามาบริสโตลจะมาไปดู
ค่ะ
art gallery
ใช้เวลาแบบเดินทางมาจากตัวเมืองลอนดอนก็ไม่นานประมาณชั่วโมงนิดๆเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเราจะไปไหนบ้างเนาะ แล้วก็มานั่งพักนะคะ แล้วก็แบบ ทานกาแฟ ใช่ แต่ว่าวันนี้อากาศมันก็ร้อนๆนิดนึง ร้านสวยมาก ก็คือแบบมาเดินเล่นในเมืองเนาะ
ใช่
วันนี้อากาศดีมากแล้วก็แบบ
วันนี้มา ซื้อกาแฟร้าน Society
ใช่ จะเดินไป ค่ะ ก็เดี๋ยวพวกเราจะแบบเดินไป
Art Gallery ที่บริสโตล
ใช่
ไม่ต้องพูด
อันนั้นก็แบบ
อะไร
มีค่าเข้าเนาะคนละประมาณ10 ปอนด์
ใช่ แต่ว่ามีเป็น ถ้ามีบัตรนักเรียนนะก็คือมันจะได้ส่วนลด
ใช่ ก็จะได้ส่วนลดไปอีก แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายใน Art Gallery ให้ดูเนาะ วันนี้คือแบบอากาศดีมาก
อากาศมันร้อน
ตอนเย็นจะไปทานหม่าล่าเนาะโตโร่หม่าล่า
ใช่ เป็นอาหารจีน
ตอนนี้เราก็มา Art Gallery นะคะเข้าคนละประมาณ10 ปอนด์ใช้บัตรนักเรียนได้เลย ไปดูข้างในกัน
ไปกันเลย
พร้อม ขอโทษ มันก็จะเป็นแบบห้อง มาเดินเล่นมันจะแบบเป็นเหมือนสวนสาธารณะตรงนี้ แล้วก็มีเป็นแบบเหมือนหอคอย ก็เดี๋ยว insert ให้ดู เย้ นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่
นี่แบบมันสวย Charlotte Tower
ใช่ เดี๋ยวจะแบบ มัม วันนี้เราก็จะนอนกันที่นี่นะคะ Novotel ห้องดีมาก
วันนี้เราก็มาทานอาหารเช้านะคะ ของโรงแรมแบบน่าทานมาก
วันนี้นะครับวันนี้เราก็มากินอาหารที่โนโวเทลนะครับผมอยู่ข้างๆใจกลางเมืองของบริสตอลครับอยู่ใกล้กับเทมเพิลมีนะครับผมวันนี้เป็น breakfast ราคาประมาณ 18 ปอนด์นะครับผมของโนโวเทลซึ่งก็คลาสสิกเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับผมก็มีของกินน่ากินเยอะมาก
อ่าว้าว
พอเราหลังจากกินข้าวเสร็จตรงนี้นะครับผมเราก็จะไปที่Suspension bridge กันก่อนประมาณช่วงประมาณ 11 โมงเนอะ11 โมงช่วงเที่ยงประมาณนี้แล้วเราจะทาน
ค่ะ
fish and chips ที่ค่อนข้างว่าเป็นปลาที่ค่อนข้างสดอร่อยมาก
อ่า
ในบริสตอลครับ
ออกจากโรงแรมแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปดูสะพาน
ก็อาจจะไปกินไอติมต่อ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานไอติมกันต่อแบบแล้วก็เดินไปแบบเมืองวันนี้อากาศดีมากประมาณ 19 องศา ตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินไป Suspension Bridge นะคะ ใช่แล้วก็เดี๋ยวเดินไปถ่ายรูปเล่นกัน วันนี้อากาศไม่ร้อนเลย ไปขึ้นเขาวิวดีมาก ขึ้นไปดูสะพาน
ที่วันนี้ลงภาพเลย
ตอนนี้ก็คือถึงแล้วนะคะ อยู่ตรงนู้นเป็นแบบ
อ้วนมากเลยอะดูอ้วนก็ไปถึงที่
เป็น
Suspension Bridge นะครับของ Bristol ที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลย เดี๋ยวเราจะ นี้นะคะอันนี้เราจะขึ้นรถเมล์สาย8นะฮะจากในตัวเมืองก็นั่งประมาณไม่เกิน 20 นาทีได้ นั่งสาย8มาแล้วเดินต่อมาประมาณไม่เกิน 5 นาที แล้วก็เดินขึ้นเขามาต่อ ตรง Suspension Bridge มันก็จะเป็นแบบเป็นจุดไฮไลท์แลนด์มาร์ค 9 ถึง 11 สิงหาเนี่ย มันก็จะมีพวกบอลลูนเขาเรียกว่า balloon festival ของที่นี่ ใช่ ทุกคนก็จะมากรูกันอยู่ตรงนี้แล้วก็มาดู เพราะว่าจะเป็นภาพความโมที่สวยมากเป็นแบบบอลลูนพร้อม suspension bridge อยู่ตรงนี้เขาจะมีเครื่องบินเขาเรียกว่าคอนคอร์ดเป็นเครื่องบินโดยสารนะที่เร็วกว่าเสียงนะถ้าใครเรียนวิทยาศาสตร์มาฮะ นั่นแหละในเมืองเนี้ยเขาจะทำ เครื่องบินคอนคอร์ดด้วย แล้วเมื่อตอนช่วงที่แบบว่าช่วงแบบประมาณไม่รู้กี่ปีก่อนเนี่ยมันจะมีเครื่องบินคอนคอร์ดเนี่ยมาชะลอจอดแถวๆนี้ด้วยอะไรเงี้ยเออก็จะมีภาพบรรยากาศในนั้นอยู่ใช่ เราถ่ายบรรยากาศตรงนี้ตอนนี้ฝนตกแล้วตรง suspension bridge เนี่ยตรงทางขึ้นเนินขึ้นไปข้างบนเนี่ย
อ่า
เออมันจะมีถ้ำอยู่ด้วย
มีแบบทำอยู่ดูทำกัน
คือมัน เหมือนไม่สั่นนะ อันนี้ครับตรงเขา suspension bridge มันก็จะมีสองที่เป็น Giant cave Giant cave ก็จะเป็นตรงถัดไปแล้วก็จะเป็นไปโผล่มาอีกที่หนึ่งที่จะเห็นมุมมองอีกวิวหนึ่งของสะพาน ใช้เวลาไม่นานมากไปไม่ติดถ้ำแน่นอน ก็ไปที่เป็นเขาเรียกว่า Camera Obscura จะเป็นแบบว่าแนวกล้องแบบแนวกล้องโบราณที่เขาใช้ดูกัน มันจะเห็นภาพชัดมากแต่ว่าเป็นห้องที่ปิดดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปห้องนั้นกันแล้วเราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นภาพช่วงแรกๆเนาะตั้งแต่ช่วงแรกช่วงก่อสร้าง แล้วก็ต่างมา ทำมาเรื่อยๆก็จะเป็นพวก ประวัติความเป็นมาแล้วก็พวกสิ่งสำคัญต่างๆแล้วก็ อันนี้เราก็มาถึงตรงที่เป็นจุดกล้องนะฮะ Obscura Camera แล้วครับผม อันนี้เป็นห้องที่เขาไปดูกันเข้ามา เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้ามาเลย
ห้องจะมืดหน่อยนะ
อ๋อ
เข้ามาแล้วก็ปิดครับปิดให้หมด
ปิดให้หมด
ประตู
ไม่ใช่ลงไปเลยค่ะ เธอลงไปเลยค่ะ
ลงที่มือเลยก่อน
ลงไปสำรวจท
มีคนอยู่แค่เขา
แล้วก็8ใช่ไหม
ตอนนี้ก็มาทานหม่าล่านะคะ นี่ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู
ไม่หายเลย
ร้าน
เป็นร้านหม่าล่าที่อร่อยที่สุดในบริสตอลถูกอร่อย
ร้านโชโร่
ร้านโทโร่ ร้านตอนนี้นะเป็นสีชมพูอยู่ตรงพาร์คสตรีทเดินขึ้นมา
อืม
เดินขึ้นมา
อืม
ตรงวันติดอร่อยมากอร่อยมากจริงๆคุ้ม
<laughs> อืม
เนี่ยหารสามมาไม่ตกแล้วไม่เกินคนละ10 ปอนด์
อืม
คุ้มอร่อยมากนี่ดูมือ
ดูมือคุณพี่บอกดูมือ
ดูมือกับดูจาน มัน
เราก็เข้ามาเดินเล่นในตัวเมืองนะคะ บรรยากาศดีมาก ร้าน Fish and Chips ที่คนเยอะ ร้านไอติมที่อร่อยมาก